งานจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำในพื้นที่สะเอียบโมเดลจำนวน 2 โครงการ คือ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น 2 ตำบลสะเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ และ 2. โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า ตำบลสะเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ สืบเนื่องจากลุ่มน้ำยมตอนบน มักประสบปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งอยู่เป็นประจำ ที่ผ่านมากรมชลประทานได้ดำเนินการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาแหล่งน้ำแบบมีส่วนร่วมในลุ่มน้ำยมตอนบนมาอย่างต่อเนื่อง ประชาชนในพื้นที่สะเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ จึงได้เสนอแนะแนวทางการพัฒนาแหล่งน้ำ โดยให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาย่อยของแม่น้ำยม แทนการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของสะเอียบโมเดล โดยเบื้องต้น ราษฎรได้สำรวจและระบุพื้นที่ที่ต้องการให้สร้างไว้ 4 จุด คือ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโป่ง โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า โครงการอ่างเก็บน้ำแม่เต้นตอนบน และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น 2 ต่อมาได้มีการจัดลำดับความสำคัญโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กที่เป็นความต้องการของประชาชน ได้แก่ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น 2 มาทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และศึกษาความเหมาะสมของโครงการ ผลการศึกษาเสนอให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่สะเอียบโมเดลจำนวน 2 โครงการ คือ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น 2 โดยได้จัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น 2 เมื่อปี 2563 และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ พิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม คชก. เมื่อกุมภาพันธ์ 2566 และรายงานศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น อ่างเก็บน้ำห้วยเป้า เมื่อปี 2563 และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ พิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม คชก. เมื่อพฤศจิกายน 2565 ในปีพ.ศ. 2566 ถึง 2567 กรมชลประทานได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า IESPD JV ซึ่งประกอบด้วยบริษัทวิศวชลกรจำกัด และบริษัทศุภฤกษ์ แพลนนิ่งแอนด์ดีไซน์จำกัด ในงานจ้างสำรวจออกแบบ โครงการอ่างเก็บน้ำพื้นที่สะเอียบโมเดลจำนวน 2 โครงการ คือ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น ตำบลสะเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ 2. โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเป้า ตำบลสะเอียบ อำเภอ 2 จังหวัดแพร่ ระยะเวลาการดำเนินงาน 450 วัน โดยเริ่มปฏิบัติงานวันที่ 16 มิถุนายน 2566 สิ้นสุดสัญญาวันที่ 7 กันยายน 2567 วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากฤดูแล้งไม่มีที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำการเกษตร และช่วงในฤดูน้ำหลากประสบปัญหาน้ำท่วมพื้นที่เป็นประจำทุกปี 2. สำหรับใช้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ซึ่งเป็นการเพิ่มพูนผลประโยชน์ทางด้านการประมง และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมทั้งประโยชน์ในอุตสาหกรรมชุมชนของพื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ที่ตั้งหัวงาน อ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น อยู่บริเวณหมู่ที่ 6 บ้านดอนแก้ว ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ปิดกั้นลำน้ำแม่สะกึ๋น บริเวณด้านเหนือน้ำของอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋นเดิม พื้นที่อ่างเก็บน้ำ พื้นที่หัวงาน และอาคารประกอบ รวมทั้งสิ้น 1,107 ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม พื้นที่อ่างเก็บน้ำ พื้นที่หัวงาน และอาคารประกอบ อยู่ในพื้นที่ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำ 1A 13 ไร่ ถนนทางเข้าโครงการแยกออกมาจากถนนทางหลวงชนบท หมายเลขพร 1120 ปัจจุบันเป็นถนนดินลูกรัง หากมีการพัฒนาโครงการจะต้องปรับปรุงถนนเดิม ซึ่งมีระยะทางประมาณ 1.8 กิโลเมตร และต้องตัดถนนใหม่ เพื่อก่อสร้างเส้นทางไปยังที่ตั้งเขื่อน โดยลัดเลาะไปตามไหล่เขา มีระยะทางประมาณ 1.85 กิโลเมตร ลักษณะโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋น ตัวเขื่อนเป็นเขื่อนดินถมแบบแบ่งส่วน ระดับสันเขื่อนบวก 318.00 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ความกว้างสันเขื่อน 10.00 เมตร ความยาวสันเขื่อน 320.00 เมตร สูง 46.00 เมตร ระดับน้ำสูงสุด บวก 315.50 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ระดับน้ำเก็บกัก บวก 314.00 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ระดับน้ำต่ำสุด บวก 277.50 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ความจุที่ระดับน้ำเก็บกักปกติ 19.16 ล้านลูกบาศก์เมตร อาคารทางระบายน้ำล้น อยู่ทางฝั่งซ้ายของตัวเขื่อน ประเภทฝายสันมน ระดับสันฝาย บวก 314.00 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง รูปแบบ Side Channel Spillway ความยาวสันฝาย 54 เมตร อาคารท่อส่งน้ำลงลำน้ำเดิม ชนิดท่อเหล็กหุ้มคอนกรีต ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.00 เมตร ปริมาณน้ำไหลผ่านท่อสูงสุด 36.47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ท่อส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.00 เมตร และถนนเข้าโครงการ ชนิดแอสฟัลติกคอนกรีต ผิวจราจรกว้าง 7.00 เมตร ไหล่ทางกว้างข้างละ 1.00 เมตร พื้นที่รับประโยชน์ของโครงการสำหรับการพัฒนาโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สะกึ๋นมีพื้นที่รับประโยชน์ทั้งหมด 9,363 ไร่ พื้นที่ชลประทาน 7,640 ไร่ โดยเป็นพื้นที่เกษตรเดิม 1,049 ไร่ พื้นที่เกษตรเปิดใหม่ฝั่งขวา 2,367 ไร่ พื้นที่เกษตรเปิดใหม่ฝั่งซ้าย 4,525 ไร่